สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการซื้อ Apple AirPods Pro นะครับ ซึ่งเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลนะ สิบ เดือน สิบ เก้า เดือน เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อะไรเนี่ย ทุก ทุกครั้งเนี่ยจะมีคนที่เข้าไปซื้อ AirPods Pro นะครับนะ จากร้านไม่ว่าจะเป็น อ่า e-commerce สีส้ม e-commerce สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอซื้อมาแล้วเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาก็คือลงทะเบียนหรือว่าเช็คประกันของ Apple AirPods ไม่ได้นะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งเป็นหนึ่งในลูกค้านะครับ ที่ไปซื้อ Apple AirPods Pro มานะฮะ แล้วก็ได้ทำการลงทะเบียนกับทาง Apple เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันว่าถ้าหากใครไปซื้อมาไม่ว่าจะเป็นจาก อ่า อีคอมเมิร์ซ ที่ผมบอกอะเนาะ หรือว่าไปซื้อมาแบบร้านตู้ร้านอะไรเงี้ย แล้วมาเช็คประกันบนเว็บไซต์ของ Apple แล้ว เช็คไม่ขึ้นเฮ หรือว่าขึ้นว่า เอ่อ ต้องอัปเดตวันซื้ออะไรแบบนี้นะ ถ้าใครขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตามผมมา วันนี้ผมมีวิธีที่จะยืนยันตัวตน แล้วก็เช็คประกันกับ Apple ให้ได้ทราบกันครับว่าทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปครับ โอเคฮะ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ่อ ตัวเช็ค Serial Number ของ Apple นะครับ ซึ่ง อ่า เว็บเขาเนี่ยเขาจะชื่อว่า check coverage dot apple dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ เอ่อ ตัว แคปชั่นด้านล่างนะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยเข้าไปก็กดลิงก์ได้นะฮะ ครับ หลังจากที่เข้าไปที่เว็บไซต์ coverage ของ Apple ตามที่ผมบอกแล้วเนาะ พอเข้าไปถึงเนี่ย เพื่อนๆ ก็จะเจอช่องที่เขาให้ใส่ serial number นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังดู serial number ไม่เป็นนะฮะ สำหรับ AirPods Pro เนี่ย เขาจะอยู่ที่ด้านข้างกล่องนะ เขาจะมีสติกเกอร์อยู่ลองลองหมุนๆดูครับ แล้วมันจะมีคำว่า serial no แล้วก็ตามด้วยเลขความยาวประมาณ สิบ กว่าตัวเลขอะนะครับ ให้เอาตัวเลขนั้นเนี่ยมากรอกลงไปในช่องนี้นะฮะ พอกรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกตัวรหัสยืนยันอีกทีนึงว่าเราไม่ใช่บอทเนาะ จากนั้นกด ดำเนินการต่อไปนะครับ พอกดไปแล้วเนี่ยทีเนี้ยบางคนก็จะขึ้นวันที่รับประกันอะไรให้เรียบร้อย แต่บางคนก็ไม่ขึ้น บางคนก็จะขึ้นว่า เอ่อ ให้อัปเดตวันซื้ออะไรแบบนี้นะ ถ้าใครขึ้นแบบที่สองก็คือไม่สามารถระบุวันซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ลองกด ลงทะเบียนไปบนเว็บไซต์ดู บางคนก็กดได้ บางคนก็กดไม่ได้ ทีนี้ คำถามเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเรากดไม่ได้ล่ะ ก็คือกดยืนยันวันซื้อไม่ได้ล่ะ ทำอย่างไร ขั้นตอนต่อมาครับ ก็คือพอเรา กดยืนยันวันซื้อไม่ได้นะครับ มันก็จะมีวิธีที่สอง ก็คือโทรหา Apple Support โดยตรงเลยนะฮะ ซึ่ง Apple Support โดยตรงเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอโทรไปเนี่ย เขาก็จะมีให้กดว่า Product ของคุณคืออะไรให้กด หนึ่ง กด สอง กด สาม เนี่ย คุณก็กดไปที่ AirPods Pro นะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตอนแรกมันจะไม่มีให้กดอื่นๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยระบุว่าเป็น ลงทะเบียน AirPods Pro จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ Apple น่ารักมากนะฮะ มาบริการเรานะครับ เราก็แค่แจ้งเขาว่า เราซื้อ AirPods Pro มา แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนบนเว็บไซต์ได้ นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถามรายละเอียดว่าเราซื้อจากไหนเมื่อไร มีใบเสร็จไหมอะไรแบบนี้นะครับ จากนั้นเขาก็จะเช็คให้ แล้วก็ทำการลงทะเบียนยืนยันให้ถ้า Product ของคุณเป็นของแท้นะ ถ้าเป็นของไม่แท้เนี่ย Serial Number มันจะหาไม่เจอ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งเราว่าสิ่งสินค้าที่เราได้เนี่ยมันเป็นของปลอมนะฮะ ก็เพียงเท่านี้ครับ พอเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนให้ก็เป็นอันจบ ก็กลับมาเช็คที่เว็บไซต์ Coverage อีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็จะขึ้นแล้วนะฮะ จบนะครับว่าวิธีที่จะเช็คสินค้า AirPods Pro แล้วก็ ลงทะเบียนออนไลน์กับทาง Apple เนี่ยทำอย่างไรนะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่า น่าจะมีหลายคนนะที่ยังคงแบบ ซื้อ AirPods Pro อยู่ถึงแม้ตัว Product มันจะมาปี สอง ปีแล้ว แล้วก็เตรียมจะเปิดใหม่ในเร็วๆวันนี้ นะฮะ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์หรืออยากให้กำลังใจนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับวันนี้น่าจะไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ